อ้าวมันอยู่แค่อย่างนี้เองอ่ะ
แค่นี้ แค่นี้
เขาออกมาเองเหรอคะเนี่ย
ค่ะเขาแยกออกมา
อ๋อแล้วอย่างนี้พ่อจะตัดตรงไหนนะคะ
อ้าวก็บิดนี่ทิ้งไปเลย
มีบางคนก็คือเขาก็จะมาถ่ายรูปแล้วเขาก็ไปโพสต์ขาย
Do you want to know?
ปวด
แล้วอย่างนี้เราจะแยกยังไงอะคะต้องรอให้เขาแตกหน่อออกมาใหม่เหรอคะ
อ่าใช่ค่ะแยกแบบนี้ แยกก็ง่ายๆเดี๋ยวไฟหาดินก่อน ได้ละในกระถาง อย่างนี้นะคะก็ปกติแล้วเขาจะใช้วิธีการผ่าหน่อแต่ไฟเองอะนะหัวมันออกมา
อืม ที่บอกว่ายังไม่ชำนาญเรื่องผ่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะยังไม่ค่อยคล่องอันนี้มีหัวละเดี๋ยวเขาไปปักตรงนี้แล้วกัน
อืม <laughs> แค่นี้ก็ได้แล้วเหรอเนี่ย
ค่ะอันนี้อาจจะแม่เขาตายหรือยังไงก็แล้วแต่
อ่า อืม
คือมันจะมีช่วงหน้าหนาวอ่ะหน่อจะฟีบบอนสตรอเบอรี่ไฟจะไม่ค่อยสวยมันเป็นธรรมชาติเขาอยู่แล้วเป็นช่วงๆส่วนใหญ่บอนเขาจะเลี้ยงไว้ในตู้อบแต่ของฝ้ายเลี้ยงตามธรรมชาติ
อืมฮึ อืม อืม
ปึ๊บ เราก็จะเอาออกตอนนั้นออกมากบอยู่ข้างใน
เคยเห็นงูด้วยไม่ใช่เหรอที่ว่าย้ายกระถางอ่ะโอ้ย
อ๋อปกติ ตอนนี้ชินแล้วค่ะ
เหรอ
เวลามาสมมุติเวลาเราจะทำอะไรเงี้ยก็ มีการเคลื่อนย้ายนิดนึงรู้ก่อน
อ๋อให้เขารู้สึก แล้วหนีหนีไปซะ
ใช่ค่ะเขากลัวเราอะตอนกลางคืน
อืม อืม
นี่ก็แยก แค่นี้
อ้าวมันอยู่แค่อย่างนี้เองอ่ะ
แค่นี้
เขาออกมาเองเหรอคะเนี่ย
ค่ะเขาแยกออกมา
อ๋อ
เล็บดำเลยนะคะ
โอ้
แค่นี้จริงๆมีแค่นี้จริงๆ ทำง่ายอาจจะคล่องแล้วมั้งคะ
<laughs> อืม
แล้วก็อันนี้ใส่ลงไป
แล้วก็เอาเติมดินให้เขาใหม่
ค่ะ
จริงๆเขาเหมาะกับวัสดุปลูกอะไรอะคะ พวกนี้
ทดลองมาพอๆกันไม่ว่าจะเป็น peat moss perlite
จ้ะ อ่าฮะ
หรือกาบมะพร้าวสับก็ได้เหมือนกันค่ะ
อืม
ยังไงก็ได้อะจากที่ดูแต่ว่าฝ้ายใช้ peat moss อยู่
อืม
เพราะฝ้ายคิดว่า peat moss มันแยกง่าย
อ่าฮะ
เมื่อกี้มันออกมามันเป็นแบบเป็นชิ้นๆเลย มันแยกง่ายดี
อืม แต่ต้นส่วนใหญ่เห็นพ่อบอกว่าจะเป็นอะไรนะคะกาบมะพร้าวใช่ปะสับแล้วก็อ่าฮะแล้วก็เพอร์ไลท์
ใช่ค่ะส่วนใหญ่จะเป็นกาบมะพร้าวสับอันนี้เป็นตระกูลบอนพวกกาบมะพร้าวสับจะเป็นพวกฟิโล
อืม
พวกฟิโลออโกนิมา
อืม
จะไม่ค่อยมีดินหรอกค่ะมีดินมันโอกาสเน่าสูง
อืม
เขาจะควักควักควักอันนี้กินเลย
ตายแล้วงั้นต้องไปเปลี่ยนวัสดุที่บ้านแล้วเป็นดินซะเยอะเลย
สังเกตก็ได้
คือปลูกสลัดไงแล้วก็เอาดินนั่นแหละมา
ไม่ต้องลองดูก่อนค่ะถ้าเขาไปได้ดีก็อย่าเพิ่งไปเปลี่ยนเขาถ้าเขารู้สึกว่าใช่ก็ปล่อยเขาเพราะว่า
อ๋อถ้าเขาอยู่ของเขาได้ อืม
ต้นไม้เขามีเขาเรียกว่ามี skill การเอาตัวรอดอยู่แล้ว
<laughs> เออเนาะเหมือนคนนะเนาะต้องเอาตัวรอด
เขามีทักษะ ใช่มีทักษะการเอาตัวรอดของเขาแล้วฉะนั้น
อืม
รอดูเขาค่ะถ้าเขาดีก็ให้เขาไปได้
ค่ะ อืม
ถ้าไม่ดีก็ช่วยเขาหน่อย
แต่
ใบนี้ถ้ามาเขียวอีก
ค่ะ
เดี๋ยวก็จะหักตรงนี้ทิ้งมาเลย
หมายถึงถ้ามันเป็นก้านๆเดียวกันใช่ไหมคะแล้วถ้าว่ามันเดี๋ยวก็เขียวเดี๋ยวก็เขียวเราก็จะ
ใช่ใช่ แต่ถ้าอย่างเงี้ย เราจะไปหักนี้ทิ้งไม่ได้เพราะว่า เขาด่างข้างหนึ่ง
อันนี้เขาเป็นด่างๆถูกไหมคะ
ด่างข้างหนึ่งเขียวข้างหนึ่งข้างนี้เดี๋ยวเขาแตกมาไงก็ด่าง
อ่า
ถ้าหน่อแตกฝั่งเนี้ยแต่แตกฝั่งเนี้ยเนี่ยไหมเขียวแล้วเนี่ย
อ๋อ อ๋อ เขียวแล้วอย่างนี้พ่อจะตัดตรงไหนนะคะ
อ้าวก็บิดนี่ทิ้งไปเลย
บิดตรงข้อนี้ออกไป
ใช่ใช่แต่ถ้าเดี๋ยวไอ้หน่อนี้มาเขียวอีกแสดงว่าตรงเนี้ยบิดทิ้งเลย
อืม ก็ต้องเอาออกอีกแปลว่าฝั่งนี้มันเขียวแน่ละ
เออ ใช่ เพราะเวลาเราแยกเราก็ดูว่าให้รอแตกหน่อฝั่งนี้
อืม
ด่างเราก็แยก เนี่ยซีกนี้ก็ด่างมันขายถ้ามันไม่แล้วมันไม่ออกด่างมาเลยก็ขายไม้เขียว
อืม อ่านะ อ่า แต่ถ้าเผลอเผอิญมันอาจจะออกด่างได้ใช่ไหมคะ
ร้อย ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่ง200ค่าขนม
อืม
นะ
อืม
คือยังไงมันก็ขายได้ไม้เขียวอ่ะมันได้ไง
อืมพอดูของพ่อแล้วเป็นความฝันเลยเนี่ยโอ้โหอยากทำ
ก็ต้องเอาโควิดมาคนที่ตกงานตกอะไรก็หันมาจับต้นไม้ขาย
ค่ะ ค่ะ ต้นไม้กัน
จับต้นไม้ทำกัน
อืม อุ้ยแต่มันลงทุนไม่ใช่น้อยๆนะ
เราก็เริ่ม
ดูแต่ละต้นอะ
แต่น้อยไปก่อน
นะคะ
ก็มีคนหิ้วมาให้ด้วยอะไรไง
อ๋อ
พวกเขาไปเจอโทรเอาไหมราคานี้สู้ไหวไหม
อ๋อ
อ้าวสู้ไหวก็เอามา
ตัวไหวก็เอาเขาก็หิ้วมาให้เราอืม
ทำไม่ไหวก็ไม่ไหวอ่ะตัวนี้ปล่อยไว้ก่อน
อืม
คือ เราไม่ได้ไปวิ่งหาไม้โดยตรงนะ
ค่ะ
มันเสียเปรียบตรงนี้แหละ
เพราะหนูว่าโอ้โหแต่ว่าเราทำแค่นี้เราก็ไม่มีเวลาแล้วป่ะ
แต่ถ้าเราวิ่งไปเองเราก็ไม่ ต้องจ่ายค่าคอมไง
อ๋อเขาก็จะคิดใช่ไหม
อ้าวเขาต้องคิดในต้น
ถ้าหนูไปเจอสวยๆหนูก็จะบอกพ่อแล้วหนูก็บวกไปนิดหน่อยอืม
หลักร้อยเขาก็ได้หลักร้อยหลักพันเขาก็ หลัก
ก็ไม่ต่างกับคนที่เขามาถ่ายรูปแล้วเอาของพ่อไปปล่อยในพวกในเฟซในอะไรอย่างนี้เนาะ
พัน ก็ประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะ
เออแต่ก็ถือว่า win-win เนาะพ่อก็ได้หนูไปโพสต์หนูก็ได้
อืม อืม
โหยหนูอยากกลับมาอยู่ใกล้ๆเลยจริงเนี่ย <laughs> หนูจะได้ถ่ายแล้วโพสต์
<laughs>
เพราะหนูจะได้มีเงินไป F มาเป็นของตัวเองไงเนี่ยหรือมาซื้อของพ่อไปเป็นของตัวเอง
คือเราก็ซื้อไปทำด้วยขายด้วยอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อืม
ซื้อสองขายไปต้นหนึ่งทำต้นหนึ่งหรือซื้อสามขายสองทำหนึ่ง
อืม เนี่ยหนูแต่ฟังที่พ่อบอกว่าอะไรนะโอ้มีบางคนก็คือเขาก็จะมาถ่ายรูปแล้วเขาก็ไปโพสต์ขาย
เขาก็จะมาถ่ายรูปใช่ไหมคะเราก็ถามราคาพ่อ
อือฮึ อืม
แล้วเขาก็ไปลง
อืม
เขาก็จะจับไปเป็นอย่างๆว่าเขาจะเล่นตัวไหนตอนนี้ส่วนใหญ่ก็จะมีเล่นอีพี
อ๋อ อ
เขาก็จะจับือีพีไปเขาเล่นก้านส้มด่างเงี้ยที่ราคาเป็นหมื่นบางทีเขาอาจจะยังไม่มีงบที่จะมาซื้อ
ม อืม ใช่พี่ว่าต้องส่วนใหญ่หลักพัน
เขาก็เลยหาลูกค้าทีนั้นน่ะคืออย่างแรกเลยอะถ้าเราจะได้ผู้ช่วยหนึ่งผู้ช่วยของเราต้องแบบ ไว้ใจได้
อือฮึ
ส่วนหนึ่งเพราะว่าเราก็ไม่อยากให้มีการหลอกลวงเกิดขึ้น
อือฮึ
แต่อันนี้คือเราไม่ได้รับผิดชอบในส่วนนี้แต่ว่าเอาง่ายว่าเหมือนกับเขามาซื้อเราแต่ว่าเขาถามเราก่อนว่า สมมติก้านส้ม ก้านส้มสมมติบอนก็ได้ ราคาสมมติ20,000
อือฮึ อืม
เขาก็อาจจะให้ลูกค้ามาจำก่อน10,000แล้วเขาก็มาซื้อืเราแล้วเขาก็
อ ม อืม
ไปประมาณนี้หรืออาจจะเงินสดแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผู้ช่วยเขาก็จะส่งเองกับมือ
อ๋อเขาไม่ได้แบบว่าน้องฝ้ายส่งให้หน่อยที่อยู่นั้นที่อยู่นี้ส่วนใหญ่เขาจะมารับ
ประมาณ ใช้แบบนี้มากกว่าถ้าให้ไฟส่งให้อ่ะไฟจะตัดปัญหาตรงนี้ไปเพราะว่าไฟกลัวว่ามีกลุ่มที่เป็นมิจฉาชีพ
อืม มิจฉาชีพเนาะอืม
ใช่แล้วแบบว่าเดี๋ยวจะมีปัญหาตามมาคือให้เขาซื้อแล้วจัดการเอง
ในเพจตอนนี้เยอะนะเขาบอก
ให้เขาจัดการเองค่ะให้เขาดูแลกันเอง
อืม อยากจะถ่ายถ่ายได้คุณถ่ายแล้วคุณก็เอาไปลงเสร็จแล้วคุณขายได้คุณก็ค่อยมารับไปซื้อไป
ใช่ ประมาณนี้ใช่ค่ะ
อืม
ก็จะเป็นรายได้ให้เขาด้วยช่วงนี้คนตกงานเยอะแล้วก็หารายได้เพิ่มมา
อืม
ไฟแนะนำแบบนี้
ดีมากเลยอ่ะพ่อเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาก็ช่วยคนตกงานแบบนี้
ก็เนี่ยแนะนำจนตอนนี้เขาเป็นอาจารย์ไปแล้วค่ะ <laughs> เขาเป็นหมายถึงว่าในกลุ่มอ่ะ
อ้าวเหรอคะ อืม
แต่ว่าเขาก็เป็นคนที่เก่งที่ ใช้คำว่าอะไรอ่ะ เขาเป็นคนที่มีการเรียนรู้คือเขาว่าศึกษาหาข้อมูลแล้วเขาก็เอาง่ายว่าเขาเป็นคนมีความตั้งใจแล้วเขาเก่ง
อือฮึ
จนในกลุ่มอ่ะก็ให้ฉายาเขา
เป็นอาจารย์อย่างนี้เนาะอืม
เป็นอาจารย์มาเขาก็พามาที่สวนแล้วก็มาเรียกว่าอาจารย์อาจารย์อะไรอย่างเงี้ย
อืม และนี่ก็คือต้นไม้ทั้งหมดที่เราซื้อมาจากสวนอิงฟ้านะคะ สำหรับใครที่อยากจะมาเยี่ยมชมที่สวนสามารถมาได้วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ สำหรับวันอังคารพุธพฤหัสคุณพ่อจะอยู่ที่จตุจักรประตู1ซ้ายมือนะคะ หรือใครสะดวกซื้อออนไลน์นะคะ สามารถติดตามได้ทางเพจ Facebook นะคะ แล้วก็ Shopee นะคะสวนอิงฟ้าอินจันทร์ต้นไม้ออนไลน์ค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ